มอเตอร์ไซค์มาแล้วนะครับ
น้อง ยิ้ม
ลีโอ
ไอ้ลักกี้ <laughs> ลีโอมันเห็นก่อน เอ๊ะ ไม่ดังที่
เอ้ย ไม่ดัง
ลีโอไม่ดังไม่ดังไม่ดัง
ลีโอไม่ดังไม่ดังไม่ดังเดินมาก็ไม่เห่าสิ เดินตาม
ไม่ดัง
ดูลิลักกี้เนี่ย
ลักกี้ลักกี้หง ก็เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อน อ่ะลีโอก่อนมาลีโอมานี่มากินตรงนี้ อ่าหงอ่ะหงนี่กินตับหงกินตับนะลูกกินตับหงกินตับเลย หงกินตับได้ป่ะ
หงกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนอ่า
ดูริโอนะ
อ่าเอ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 าตับเอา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 
จะมีอาการอะไรไหม
เอาเอาขาหมูไว้ก่อนเออ
อร่อยเลยนะ เฮ้ยอย่าแย่ง ริโออย่าแย่ง
เรียวเรียวกินไปแล้ว
อย่าแย่งสิ ริโอกินไปแล้ว เรียบ
เรียวกินไปแล้วไม่เอาไม่เอาไปแล้ว เรียวเรียวกินไปแล้ว
เออ
อ่ะลักกี้
กินเยอะๆนะจะได้โตไว
ลักกี้ฉลาดกินตับก่อนเลย
อ้าว อ้าวอ้าว
กินตับกับขาหมูก่อนเลยอันดับแรก
อ้าว
อย่างอื่นไม่กิน
อ้าวอ้าว
ฉลาดเกินไปเปล่าฮะ หมดแล้ว ไงสวัสดีก่อน
สวัสดี
ไอ เลโอมันไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันมีแต่ข้าวแล้วกินไปแล้วเมื่อกี้กินไปแล้วไงเยอะแล้วเมื่อกี้
มีแต่ข้าวนะลีโอ กินอร่อยกันเลย โหดูน่ะหงยังกินไม่หมดเลย ลักกี้กิน
ผมยังกินไม่หมดเลย ผมบอกเฮ้ยมันกินยากเลย ไม่ยากหรอก
ไม่ยากครับลีโอ
เอาหกอัน
ไม่ยากครับหง ส่วนลีโอ
อืม
ต่อต่อ
วันนั้นดุเมื่อวานดุเมื่อวานลงไม่ดีเหรอเป็นไร เรา
มีกรงด้วย ทำอะไรครับ เสร็จแล้ว
อืม
จากนั้นก็ขี่รถกลับบ้านนะครับ เดียวชอบแย่งนะครับ
อืม
มันชอบแย่ง บ๊ายบาย ลักกี้ของลีโอบ๊ายบายลีโอ
อ่ะไปลูกไปขึ้นรถอึ๊บ
ขึ้นรถ ไปกูไปกู
ที่ลงคลิปลงลงลงคลิปเมื่อวานยังไง
ยัง
พี่เอาไปปลูกตรงหน้าบ้านเล็กๆเฉยๆโอ้โห เอาไปเพื่อมันมันตาย
ขี่รถกลับบ้าน เมื่อกี้ผมเห็นหมาคล้ายๆหน้าเหมือนหงส์อะ
อ๋อ มันเป็นคู่แฝดกันหรือเปล่า
น่าจะใช่ครับ
นี่แหละใช่ป่ะ
เออ
ใช่ป่ะ
เหมือน เหมือนเลย
ใช่ป่ะ
ใช่ ขี่รถ ไปให้อาหารหมาเสร็จแล้ว ขี่รถกลับบ้าน ถึงบ้านแล้วนะครับ ถึงบ้านแล้ว มีต้นบัวด้วย